คุณเคยคิดไหมว่าเวลาเสื้อยืดที่เราใส่เนี่ย
ค่ะ อืม
บางครั้งมันก็เป็นลายธรรมดาธรรมดาเกินไป
คือแบบว่าโหลอะเดินไปที่ไหนก็เอ้าเจออีกแล้วเจออีกแล้ว
เนี่ยเหมือนเราเนี่ยอย่างผมมีอยู่ตัวหนึ่งเนี่ย
ไหน
เห็นไหม มันก็ธรรมดา ธรรมดา
โอ้โห นี่โอ้โหสมัยที่ฉันแบบเพิ่งเกิดเลยอะคุณ
ทันด้วยเหรอ มันธรรมดาไงคือ
อืม
ไปที่ไหนก็เห็นลายอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ลายพวกเครื่องดื่ม
ค่ะ
ชูกำลังหรือว่าอาจจะเป็นเสื้อที่สกรีนลายซ้ำๆ
มีแบบลายของธนวันเนี่ยมีไหม
โอ้โหเข้าทางเลยนะฮะวันนี้ SME เล็กคิดใหญ่เนี่ยจะพาไปดู
เหรอ
คุณอยากได้หน้าคุณใช่ไหม เสื้อยืดก็จะเป็นหน้าคุณ
จริงเหรอ
ถ้าคุณอยากได้เสื้อยืดที่เป็นหน้าแฟนคุณ ก็จะได้เสื้อยืดหน้าแฟนคุณ
ก็คือ ทำรูปเราเอาไปไว้ไปให้แฟนใส่
ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะยอมใส่ป่ะนะแต่เอาง่ายๆว่าเราอยากได้รูปอะไร
ค่ะ
สามารถที่จะสร้างสรรค์เข้าไปในเสื้อยืดได้ทั้งหมดเลยนะฮะเป็นยังไงไปติดตามได้จาก
ได้หมดเลยเหรอ ค่ะ
SME เล็กคิดใหญ่ครับ
เชิญค่ะ
ธุรกิจยอดนิยมสำหรับวัยรุ่นในตอนนี้ก็คงหนีไม่พ้นธุรกิจเกี่ยวกับเสื้อผ้าใช่ไหมครับแน่นอนมีการตั้งเว็บไซต์มาหรือว่ามีการโพสต์ใน Facebook นะครับในการขายเสื้อผ้าแล้วก็นำเข้าเสื้อผ้ามาจากทางต่างประเทศเข้ามานะครับหรือว่าผลิตเองก็ตามส่วนหนึ่งนะครับก็มีการนำศิลปะเข้ามาใช้ทำให้เสื้อผ้าของตัวเองนั้นเป็นเอกลักษณ์นะครับวันนี้ผมพามาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับมาดูไอเดียแปลกๆที่น่าสนใจครับพาไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมจำผมได้ไหมครับผมปิยรักษ์เองนะครับนี่แต่ว่าไม่ใช่เจ้าหมีแพนด้าตัวนี้นะแต่ว่าดูหล่อขึ้นใช่ไหมฮะตัวอ้วนขึ้นเล็กน้อยหน้าตาน่ารักขึ้นนี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่ร้านไก่3เสื้อมีเรื่องนะครับและก็อยู่กับน้องทั้งสองท่านที่เป็นเจ้าของร้านแล้วก็ไอเดียดีๆแบบนี้นะครับกับทางน้องพีทและน้องโอ๊คนะครับนี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นี่ขอดูเสื้อก่อนเลยนี่จุดเด่นของร้านครับที่เรามาวันนี้เพราะว่าเสื้อยืดหน้าเหมือนไหมฮะเจ้าของคุณพีทกับรูปที่เสื้อเหมือนกันจริงๆเลย ไอเดียนี้เนี่ยเริ่มต้นขึ้นมาได้ยังไงบ้างเสื้อยืดหน้าเหมือน
อ๋อถ้าเสื้อหน้าคนอันนี้จะเรียกเป็นเสื้อหน้าคนเสื้อหน้าคุณครับเป็นคอนเซปต์ก็คือ
ครับ อืม
อันนี้นี่ผมจะคิดมาจากว่าคือผมอยากจะเอาศิลปะที่สไตล์งานที่ผมชอบอะครับมาบวกกับจะเอายังไงให้มาผสมกับคนได้นะครับก็เลยเอาเป็นหน้าของคนเนี่ยครับมาผสมกับ
ครับ อืม
สไตล์ที่ผมชอบออกมาเป็นเสื้อหน้าคน
ครับ ก็แสดงว่ามีหัวศิลปะพอสมควรเลยก่อนหน้านี้ทำอะไรครับ
ก็ ก่อนหน้านี้ผมก็วาดการ์ตูนครับแล้วก็เคยเขียน
อืม
script writer ให้กับบริษัทแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วตอนหลังก็ลาออกมาทำแบบเต็มตัวเลย
ใช่ ใช่ครับ
ตอนมาทำเริ่มต้นทำอะไรบ้างได้ข่าวว่าตอนแรกไม่ได้ทำเป็นเสื้อยืดหน้าเหมือนลักษณะแบบนี้ไม่ได้เป็นหน้าคนแบบนี้แต่ว่า
ใช่ ใช่
ทำเป็นตัวเจ้าแบนผ้าเหมือนที่ผมเล่นอยู่ที่เมื่อกี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ตอนนั้นเป็นไงบ้าง
อันนั้นมันจะเป็นอันนี้จะเป็นคอนเซปต์เสื้อมีเรื่องราวอะครับ
ครับ
ก็คือมันย่อมาจากเป็นชื่อร้านเหมือนกันเป็นไก่3 เสื้อมีเรื่องก็คือย่อมาจากเสื้อมีเรื่องราวเสื้อ
อืม ครับ
มันจะเป็นคอนเซปต์แพนด้าแล้วก็มี story เกี่ยวกับไวรัสแพนด้าระบาดที่ระบาดไปสู่ทุกสิ่งทุกอย่างครับแล้วก็พวกทุกสิ่งทุกอย่างอย่างเช่นฝนหรือว่าตะบองเพชรอะไรเงี้ยมันก็กลายพันธุ์เป็นแพนด้าแล้วผมก็เอามาใส่บนเสื้อแล้วมันก็จะมี
อืม ครับ
story เป็นเล่มอย่างเงี้ยครับ
อื
อืมอืม
ม ลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ
ใช่ครับ
อยากเห็นเสื้ออยากเห็นเสื้อมีไหมมีไหม
แพนด้าแต่ละตัวก็จะมีเรื่องของมันอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ครับ
อ๋อ นี่เจ้าแพนด้าก่อนนะฮะโอ้โห
นี่ใช่
น่ากลัวเหมือนกัน
<laughs>
นี่ก็เป็นเรื่องของตัวนี้ครับ
อ๋อ
ใช่ครับเนี่ยครับ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องมาจากฝนเลยครับ
ครับ
ก็คือในเล่มนี้ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าหมีตัวเนี้ยร้อนมากจนละลายเนี่ยนี่ก็เป็นภาพตอนที่มันละลายแล้วมันก็ระเหยขึ้นไปบนฟ้าพอเจอเพื่อนเยอะแยะมันก็อยู่กันแน่นจนอึดอัดแล้วมันก็แบบระเบิดสุดท้ายมันระเบิดลงมาเป็นฝนแพนด้าอะไรเงี้ยครับ
ครับ อืม ครับ อ๋อขายเป็นไอเดียว่างั้น
ใช่ครับคือเสื้อผมสำหรับผมอะผมคิดว่าถ้าเกิดว่าเป็นเสื้อที่สวยเฉยๆอะ
ครับ
เดินไปมันก็จบแค่คำว่าสวยอะครับแต่ว่าของผมจะทำให้มันมีเรื่องราวออกมาต่อยอดออกมาให้แบบคนใส่ก็จะรู้ว่าเออมันมี
อืม
story อยู่นะอะไรเงี้ยครับ
ครับ เน้นเรื่องของ
อืม
story แล้วก็
ใช่
ตัวการ์ตูนหรือว่าวาดหน้าเหมือนหรือว่าเป็นเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจเน้นเรื่องนี้เป็นหลัก
ใช่ครับ ใช่ครับ
อย่างตอนแรกที่ได้ทำมาเนี่ยลำบากไหมฮะกว่าจะคิดเป็นพล็อตเรื่องออกมาได้
ก็ปกติผมชอบวาดการ์ตูนอยู่แล้วครับมันเหมือนเป็นงานต่อยอดจากสมัยมหาลัยมากกว่าว่า
ครับ อืม
คือเราคิด ก่อนตอนที่คอนเซปต์มันกำเนิดก็คือมันมีเรื่องเกี่ยวกับแพนด้ากับกวางตัวหนึ่งอะไรเงี้ยแล้วผมก็ต่อยอดมา
ครับ
ต่อยอดจากตรงนั้นมาต่อมาเรื่อยๆครับพอแบบเรา
อืม
ลาออกจากงานมาแล้วเราก็อยากจะทำเสื้อก็มาบวกกันรวมกัน
ครับ
แล้วก็ต่อยอดออกมาอีก
อ๋อ
ครับ
อ่ะมาถามน้องโอ๊คบ้างทำธุรกิจนี้มานานเท่าไหร่แล้วฮะ
ผมก็ที่จริงก็เริ่มทำมาตั้งแต่เริ่มแรกกับเขาแต่ว่าไม่ได้เข้ามาเต็มอะครับเพราะว่าผมก็ทั้งเรียนแล้วก็
ครับ
เพิ่งได้เริ่มทำงานครับแต่ตอนนี้ก็เข้ามาเต็มที่แล้วครับเพราะว่าเพิ่งออกจากงานมา
อืม อืมก็เลยมาช่วยเต็มที่เลย
ครับ ใช่ครับนี่ครับนี่จะเป็นเสื้อคอนเซปต์แรกนะครับผม
หน้าเหมือนคุณโอ๊ค
ใช่ครับ
เป๊ะ เออ
<chuckles>
โอ้สวยเลย
ครับ
นะครับอันนี้คือแบบอย่าง
อันนี้แบบ
แบบที่หนึ่งครับ
วางคู่หน่อยถ่ายหน่อยนี่เหมือนเดะนะครับเหมือนเดะ
อ่า อ่าอ่า
อ้าวนี่คือแบบ
แบบหน้าอย่างเดียวครับ
แบบหน้าอย่างเดียวครับผม
แบบหน้าอย่างเดียวอ่ะมีแบบอื่นด้วย
อ่า มันก็จะมีแบบว่า วาดตามรูปอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็จะวาดตามรูปที่ส่งมาให้สามารถวาดเต็มตัวได้นี่ก็เป็นแม่หญิงเลไล
อืม ไม่ <laughs> ตามสมัยเลย
หรือว่าจะวาดใช่ครับหรือว่าจะวาดแบบเป็นตัวการ์ตูน
เป็นล้อเลียน
SD ใช่
ใช่ไหม
อ่าใช่ครับผม
เหมือนภาพ SD อะครับแต่ก็จะเป็นสไตล์เราอยู่
ครับครับ อันนี้ใครครับ
อันนี้แม่ผมครับ <laughs>
อ๋อ โอเคโอเค
ก็บอกได้ว่าอยากจะใส่ชุดอะไรเราก็จัดให้ได้ครับ
อ่าเท่าไหร่นะสองอาทิตย์ใช่ไหมครับ
ใช่มีประมาณ ใช่ครับประมาณ
สองอาทิตย์
สองอาทิตย์ครับผม
2 อาทิตย์ อันนี้ก็จะเป็นสไตล์น้องชายผมก็คือน้องผมก็เป็นนักวาดการ์ตูนเหมือนกัน
อ๋อ ครับ
ก็เขาก็จะวาดเป็นสไตล์ comic ของเขาอะครับ
ที่คนมาให้ทำโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นหน้าเหมือนทั้งหมดเลยใช่ไหมฮะมีแบบอื่นไหมมีให้มาทำอะไรลักษณะอย่างอื่นไหม
ก็มีตอนนี้ผมก็เริ่มทำเสื้อรุ่นนะครับ
ครับ
ก็คือแบบอย่างล่าสุดที่ทำไปคือเขาทำเป็นหน้าอย่างเงี้ยครับ40 คนก็คือหน้าใครหน้ามันอะไรเงี้ย48 คน
อืม
เหมือนยกห้องอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ทำยกห้องหรือว่า
เหมือน
อืม แล้วก็จะมีชื่อโรงเรียนอะไรอยู่ข้างล่าง
อ๋อ
ครับ ส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบผมก็จะทำเป็นหน้าคนอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทำเป็นหน้าเล็กๆเล็กๆทั้ง50
ครับ ครับ
คนอยู่ในเสื้อตัวเดียว
โอ้ยอย่างนี้ต้องถามก่อนเพราะว่ามันเป็นงานฝีมือนะ
แล้วก็ทำเป็นเสื้อรุ่นเหมือนกัน ครับ
ราคาถ้าเกิดสมมติทำหลายคนเนี่ยแพงกว่าปกติป่ะครับ
ก็ราคาถ้าแพงหลายมันแล้วแต่เทคนิคครับคือถ้าสมมติว่าอย่างถ้าเกิดว่าผมทำเป็นลายเดียวในตัวเดียวอะครับ
อ่า
มันก็จะขึ้นบล็อกได้พอขึ้นบล็อกราคามันก็จะ
ครับ
drop ลงแต่ถ้าเกิดว่าทำเทคนิคเนี้ยคือมันความพิเศษของมันคือมันสามารถทำตัวเดียวได้สั่งตัวเดียวก็ได้
อืม ครับ
แล้วเวลาทำตัวเดียวมันก็เลยจะแพงกว่าครับ
จากตั้งแต่ตอนเด็กๆเลยตั้งแต่เป็นนักศึกษานะครับแล้วก็มาทำงานเล็กน้อยทำงานประจำ
ครับ
แล้วก็มาเริ่มต้นทำธุรกิจด้วยตัวเองทีนี้มาเริ่มต้นที่นี่ตลาดนัดสวนจตุจักร ตอนทำเนี่ย มันต้องมีการปรึกษาใครไหมแล้วก็ไป มีการตรวจสอบเรื่องของการที่จะตั้งร้านเนี่ยมันทำได้ยังไงบ้างครับ
ก็ ปรึกษาใครไหม
อืม
ก็มีนะครับก็จะมี
ครับ
เหมือนผมก็จะมีโค้ชการเงินที่เป็นที่ปรึกษาเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็
อืม
เรื่องจะ manage ร้านยังไงบัญชียังไงอะไรครับอยู่เหมือนกันแล้วก็ไปเข้าคอร์สเรียนเหมือนกันแบบเขียนแผนธุรกิจยังไง
อืมอืม ครับ
แล้วก็ปรึกษากับแม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
ส่วนใหญ่ ส่วนใหญ่ที่เริ่มทำมันก็จะเกิดจากสิ่งที่เราคิด
ครับ
แล้วก็ทำอะครับแล้วเราก็จะไปแก้ปัญหาเอาแต่ผมก็จะมีแผนคร่าวๆเหมือนกันว่า step มันจะเดินประมาณนี้นะแล้วถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่ก็จะคอยตบให้เข้าที่เข้าทางจากคำปรึกษาของโค้ชการเงินกับคุณแม่ครับ
อืมมีการไปตรวจสอบธุรกิจไหมครับว่าธุรกิจนี้เนี่ยคนอื่นเคยทำไหม
ไปนะครับไป
มีเป็นยังไงครับ
ก็ไปถามก็ไปถามคนที่เขาเคยทำมาก่อนนะครับหรือว่าสไตล์ร้านที่เราคิดว่าเออเนี่ยเป็นแบบสไตล์ที่เราอยากจะทำอะไรเงี้ยครับ
ครับ ครับ
ก็ไปถามว่าเป็นยังไง ก็มองดูวิเคราะห์เอาด้วยวิเคราะห์เอาเองด้วยว่าเออจุดเด่นจุดด้อยเขาเป็นยังไงแล้วก็ถามว่าเออหัวใจหลักที่เขาทำแล้วจะอยู่ได้เป็นยังไงอะไรเงี้ยครับ
อืม เพราะฉะนั้นก็ต้องศึกษาจากผู้ใหญ่ด้วย
ใช่ด้วยครับ
มีการศึกษาจากทางอินเทอร์เน็ตหรือว่าหนังสืออะไรไหมครับ
ก็ด้วยครับก็อ่านพวกหนังสือการเงินอะไรก็อ่านเหมือนกัน
ครับ รวมๆกันไปแต่ว่าช่องทางนี้ไม่ใช่ช่องทางเดียวในการที่จะประชาสัมพันธ์เรื่องของสินค้าของเราได้ข่าวว่ามีในเฟซบุ๊กด้วย
ใช่ใช่ อือฮึ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
ใช่
ในเฟซบุ๊กของเราครับก็จะใช้ชื่อว่าไก่3shop.com นะครับผม
ครับอืม
ก็คือสามารถพูดคุยในเรามีบล็อกในนั้นเราก็
ครับ
พูดคุยตอบโต้กันได้สั่งสินค้าในนั้นเลยก็ได้ครับผมติชมอะไรได้หมดเลยครับ
อืม อืมคือสามารถสั่งซื้อสินค้าได้
ได้ครับ
สั่งยังไงครับสมมุติว่าถ้าผมสนใจปุ๊บ พิมพ์เข้าไปแล้วในเฟซบุ๊กบอก
อือฮึ
อือฮึ
ว่าอยากได้เสื้อตัวนี้
อือฮึ
ยังไงบ้างแล้วการจัดส่งอะไรเป็นยังไงบ้างครับ
ก็ สั่งผ่านเฟซบุ๊กเลยก็ได้ครับแล้วผมก็จะไปตอบเองหรือว่าจะสั่งเข้ามาในอีเมลก็ได้ก็สั่งอยากได้เสื้อตัวไหนก็สั่งเข้ามาเลยเดี๋ยวเราก็ตอบกลับไปหมดครับ
ครับ อืม
คือมีแบบเสื้อให้เลือกภายใน
ก็
ใช่
เว็บอยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
อืมก็ส่งรูปภาพมามีแบบเสื้อด้วยแล้วก็อยากที่จะได้ภาพของตัวเราเอง
ใช่ ก็
ใช่ครับ
ก็ส่งมาได้
ส่งมาใช่ครับ
อืมอย่างการทำตอนนี้เนี่ยถือว่ารายได้ดีไหม
ก็โอเคนะครับถือว่าอยู่ในระดับที่ก็ดูแลตัวเองได้ในระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้แบบว่า
อืม อืมๆ
เยอะอะไรมากครับแต่มันก็ผมก็คิดว่ามันจะเป็น
อืม
step ในการก้าวของมันไปเพราะว่า
ใช่
ผมก็มองถึงว่า เสื้อเนี้ยผมก็จะต่อยอดไปเป็นหนังสือคือจริงๆผมอยากจะทำสำนักพิมพ์ด้วยอะครับ
ครับ อืม
มันก็ผมก็ทำให้มันโยงลิงก์กันได้คืออย่างแพนด้าที่มันมี story ผมก็จะเขียนออกมาเป็นหนังสือที่เป็น
ครับ
story main หลักของอันนี้อีกทีหนึ่ง
อืมๆ
เพราะว่ามันจะโยงกันได้แบบพอหนังสือออกมันก็จะโยงกลับมาที่เสื้อได้อีกทีหนึ่งเหมือนกัน
ครับ เพราะว่าต้องขอชื่นชมคือเป็นน้องเด็กๆอยู่เลยเนี่ยก็คือเริ่มต้นธุรกิจขึ้นมาเองนะครับในการสร้างสรรค์นะครับแล้วก็หารายได้ให้ตัวเองด้วยเป็นเจ้าของธุรกิจตั้งแต่ยังเด็กท้ายที่สุดนี้โปรโมตร้านหน่อยครับอยู่ตรงไหนอะไรยังไงบ้างตอนนี้สินค้าในอนาคตจะเป็นยังไงอาเอาเลยครับ
อ่าครับก็เรียนเชิญทุกคนนะครับมาที่ตลาดนัดสวนจตุจักรนะครับผม อยู่ที่โครงการ7ซอย5ครับผมเปิดทุกวันเสาร์อาทิตย์ครับ ก็คือตอนนี้ก็จะมีเสื้อหลากหลายให้เลือกครับประมาณ30กว่าลายแล้วก็ลายล่าสุดตอนนี้จะเป็นลายนี้นะครับผม
ครับ
ครับ
เขียนโดยพี่เอกครับผม
ที่เอกสิทธิ์
พี่
นี่
ครับ
เอกสิทธิ์ครับผม
รายเป็นคนหน้าตาปลา
ใช่ครับ
ใช่ครับผม
อา ชอบราย
ก็ในเว็บไซต์ก็คือ
อา
search ไปใน Google ก็ได้ครับว่าไก่3เสื้อมีเรื่อง
ครับ
หรือว่าเป็นไก่3เสื้อหน้าคนก็จะมีทั้งเว็บไซต์แล้วก็
อืม
Facebook ขึ้นมา
ใช่ครับ
อืม
ครับ
ตอนนี้โด่งดังออกไปหลายรายการแล้วนะครับวันนี้อีกหนึ่งรายการของเรา
ครับผม
ครับผม
นะฮะเพราะฉะนั้นต้องขอขอบคุณน้องทั้งสองคนมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ดีเหมือนกันนะ
ค่ะ
ฮะเสื้อที่ไม่เหมือนใครนะเราอยากได้ลายอะไรเราก็ทำไป ดานวันอยากได้ลายใครดี
อืม ฉันเหรอ น้องหมาที่บ้านเออ
น้องหมาใช่ไหม
น่ารักนะ
ก็เอารูปถ่ายไปให้เขาเดี๋ยวเขาก็ล่างใช้คอมพิวเตอร์เสร็จปุ๊บโอ้โหเป็นหน้าเรา
ใช่ จริงๆ อันนี้ทำไปเป็นของขวัญได้ด้วยนะ
ใช่ใช่มันมีมูลค่าในตัวเองไงจากเดิมแล้ว
ค่ะ
พวกเสื้อยืดตัวหนึ่งอาจจะไม่กี่สิบบาทเต็มที่ก็100 กว่าบาทเนี่ยแต่ตัวนี้ขายได้แหมหลายร้อยเลยทีเดียวนะ
ธรรมดาใช่ไหม ค่ะ น้องเขายังเด็กเลยมีไอเดีย นี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีนะคะ ที่จะเอาไอเดียมาต่อยอดทำธุรกิจของคุณนั้นมีมูลค่ามากยิ่งขึ้นนะคะ อันนี้เป็นช่วงของ SME เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนดีกว่า เดี๋ยวช่วงหน้ามาดู
ครับ
IT กันบ้างค่ะ
เดี๋ยวกลับมาครับ